อันดับแรกขอให้พี่ช่วยแนะนำตัวก่อนนะ
ชื่อเอกครับผม เป็นหัวหน้าช่างฝ่ายซ่อมบำรุงครับผมของโรงงานนะครับ อายุ ห้าสิบ ปีครับ
แล้วทุกวันเนี้ยพี่ใช้ เอ ไอ บ่อยไหมคะแล้วก็ใช้ทำอะไรบ้าง
โอ้ใจสปะเลยครับโอ้ไปโรงงานเนี่ยนะ มีปัญหาอย่างที่แบบโรงงานนี่แบบเมื่อเตี่ยมันเคยปะเนาะ
อืม
โหถามไอ้นี่กำเดียวนี่หู้เรื่องเลย หาวิดีโอหาคลิปเพื่อตัวเองบ่ต้องห่วงเลยครับ ความเป็นหัวหน้าช่างเนี่ยเนาะเมื่อเตี่ยลูกน้องถามมาตอบบ่ได้นี่มันมันอายเขาเนาะ แล้วก็แอบถามเรื่องหวยหน่อย <laughs> เขาชอบกินอย่างอ่ะ
สิ่งที่พี่ชอบกิน นอกจากไข่มดแดงแล้ว
โอ้โห
พี่ยังชอบซกเล็ก
ไอ้ยะ
มากที่สุด
อ่ะของตีซ่อนอยู่ปื้นหมอนอ่ะ
ใต้หมอนของพี่ พี่นอนอยู่ฝั่งซ้ายของเตียงใช่ไหมคะ ใต้หมอนของพี่ มีรูปแฟนเก่าตอนมหนึ่งที่เคยอกหักพี่
ขนลุกเฮ้ยช่วงนี้เนาะรู้สึกว่างานมันหนักแกโอทีกูวันเนี่ยแล้วการดึกกลับบ้านไปนอนเจ้ามาหยาการต่ออีกแบบเหมือนมันบ่ฮู้จบอะจนมันเจอแบบบ่ฮู้เลยว่าจะยากไปยังหยังอะ
พี่ก็แค่กลับบ้าน แล้วก็ไปหาลูกพี่สิ มีคนที่รักพี่รออยู่ที่บ้านนะ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน
แล้วพี่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วอะ เอ ไอ ทั้งวันที่พี่คุยด้วยอะคือใคร
ก็ก็ เอ ไอ หัวใจ
วันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมาก
จากที่ทำการทดลองทั้งหมดไปวันเนี้ย พี่รู้สึกไงบ้างคะ
มันเหมือนแบบ เมื่อเตี่ยเขา ยาการนักไปเนาะเขาแบบมัวแต่ยุ่งกับการเนี่ย จนเขาลืมไปว่าแบบ แต่แต่เราเขาอยากไปอย่างครับ เขาอยากไปเผื่อใครอะ เหมือนแบบ ได้หยุดแล้วก็กลับมาพร้อมกำหนึ่งอะ ความสุขแต่แต่ของเขาอะ วันนี้แค่ ได้หันลูกยิ้ม ลูกไข่หัว แข็งแรงมีความสุขตัวอี้เลยอะ ที่สุดแล้วอะ
เธอคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป